สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอแหม่มค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะแหม่มจะมาอ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆค่ะ ในหัวข้อ คนโสดจะมีใครเข้ามาไหมนะคะ ในช่วงนี้นะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเปิดมาเห็นคลิปนี้ตอนไหนนะคะ ก็ให้ดึงดูดพลังงานนั้นนะ ไปปรับใช้กับตัวเองได้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูซิว่า สำหรับผู้ที่เป็นโสดนะ จะมีใครเข้ามา ในชีวิตไหมคะ อ๋อ หกถ้วยค่ะ มีแนวโน้มว่าจะเป็นคน เก่าคนเดิม คนที่เคยจบความสัมพันธ์กันไปนะคะ คนที่ทำให้เศร้าให้เหงา ใน วันหนึ่งที่ผ่านมานะคะ ต้องบอกอย่างนี้ แต่ถามว่าณตอนนี้เพื่อนๆแบบโสดเลยไหม โสดสนิทค่ะ โสดสนิทนะ ไพ่เก้าเหรียญขึ้นนะคะ คือเป็นโสด แต่มีพลังงานที่ดีในตัวตนค่ะ เป็นโสดแบบว่า โสดแบบมีตังค์อะ โสดแบบ พึ่งพาตัวเองได้ นะคะ โสดแบบมีพลังชีวิตที่ค่อนข้างจะดี เพราะว่า ควีน ถือถ้วยนะคะ ขึ้นอยู่เป็นไพ่ใบแรก ก็คือตัวตนของเพื่อนๆด้วยเนาะ คือมีพลังใจที่ดี มี ความปรารถนาดี จิตใจดีค่ะ พูดจาดี คำพูดคำจาเวลาพูดอะค่ะ จะค่อนข้างได้รับความเชื่อถือนะ แล้วก็ วาจาเป็นเสน่ห์อะค่ะ มีความเป็นเสน่ห์วาจา แล้วก็ มี การเงินที่มั่นคงและ มีชีวิตที่มั่นคงแล้ว เพื่อนๆอาจจะถ้าเกิดทำงานนะคะ ก็อาจจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ อ่า ความสวยความงามนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมเนี่ย เช่น เปิดร้านตัดผม เปิดร้านสปา อะไรประมาณนี้ค่ะ หรือว่า ทำธุรกิจ เกี่ยวกับการแปรรูปสินค้าเกษตร ธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ ผลิตเกี่ยวกับเครื่องดื่ม ไวน์ อย่างเงี้ยค่ะ หรือทำการเกษตร ทำไร่ผลไม้ อะไรอย่างเงี้ย ไร่องุ่น อะไรก็แล้วแต่นะคะ คือทำหลากหลาย หรือว่าเป็นแบบ เจ้าของกิจการอะไรก็ได้อะค่ะ ที่เพื่อนๆทำแล้วมันเป็นความ เหมือนกับว่า เป็นความสวยงามอะ เป็นธุรกิจที่อยู่บนความงดงาม เป็นธุรกิจที่อยู่บนความ มั่นคง อย่างเงี้ยนะคะ คือได้หมด หรือว่าเพื่อนๆอาจถ้าเกิดว่าเป็นพนักงานในองค์กรหรือในเงี้ยค่ะ ก็อาจจะทำเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน นะคะ การตรวจสอบ อ่า ธนาคารงานธนาคาร ไฟแนนซ์ อย่างเงี้ยค่ะ หุ้นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องหุ้น เกี่ยวกับเรื่องของอสังหาได้ค่ะ หรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวกับ การจัดสรรที่ดินต่างๆ อย่างเงี้ย จะค่อนข้างมีความมั่นคงเลยเนาะ แล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจดีเห็นไหมคะว่า รักสัตว์ คือ ให้ความเมตตานะคะเป็นพลังงานที่ค่อนข้างจะอบอุ่นแต่นี้ว่าที่ผ่านมาเหมือนเราจบกับความสัมพันธ์หนึ่งไปเพราะว่าไพ่หกถ้วยขึ้นนะคะ ก็ถามว่าถ้าเกิดจะมีใครเข้ามาจะจะเป็นคนเก่า คนที่อาจจะเคยทำให้เป็นทุกข์กันค่ะทั้งห้าถ้วย คนที่ทำให้เป็นทุกข์ทำให้เราผิดหวังอ่ะ เจ็บปวด คือ มีทิ้งมีเทกันไปก็ใช่นะคะหรือว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่แต่เดินจากกันไปแล้วอ่ะ อาจจะกลับมาเข้ามาในความสัมพันธ์หรือในบางพลังงานนะ ก็เป็นคนที่ เคยคบกันตั้งแต่สมัยเด็กๆ อย่างเงี้ยค่ะ puppy love มาก่อนนะคะหรือคนที่ เคยเป็นเพื่อนกันก็ได้เป็นกัลยาณมิตรกันมาก่อนแต่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อา อาจจะรู้จักกันแบบประมาณว่าอยู่ต่างจังหวัด แล้วก็คบกันหรือรู้จักกันมีความปรารถนาดีต่อกันแต่พอต่างคนต่างแยกย้ายไปเรียนไปทำงานหรืออย่างเงี้ยค่ะ ก็ห่างกันไปจนกระทั่งวันหนึ่งนะคะได้มาเจอเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ก็ เหมือนกับว่าพอเจอเจอกันก็ เกิดการ พูดคุย คืออ่ามีการเล่าเรื่องแบบที่ผ่านมาบางทีมันเป็นโมเมนต์ดีๆอะค่ะเป็นความรู้สึกดีๆก็เล่าสู่กันฟังอย่างเงี้ยหรือว่าชีวิตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เล่าสู่กันฟังจนมีการสานสัมพันธ์ก็เป็นได้นะคะสำหรับ เพื่อนๆที่บอกว่า อ่ารอคอยใครสักคนหนึ่งก็มีโอกาสว่าเจอก็เป็นคนเก่านะคะ เพื่อนๆถามว่าอยู่กับตัวเองได้ไหมถ้าเป็นโสดคืออยู่ได้ อยู่ได้ดีนะคะแต่เพียงแต่ว่ามันก็มีแอบ เหงาแอบเศร้าต้องการใครสักคนเหมือนกันมาในชีวิตคือคนเราเนอะบางทีแบบ ถ้ามีคนเคียงข้างอะค่ะ มันก็สร้างความอุ่นใจ ฮะแต่ว่าในบางพลังงานเพื่อนๆยังคิดมากอยู่ยังมีเศร้ามีเหงาอยู่นะคะก็ค่อยๆศึกษาดูกันไปค่ะถ้ามีใครเข้ามาในชีวิตของเรา คือบางทีนะคะไม่ต้องคบกันถึงขั้นเป็นแฟนถึงขั้น สร้างครอบครัวก็ได้ แต่ คบกันเป็นพลังงานดีๆให้ต่อกัน พูดจาดีต่อกันเป็นกัลยาณมิตรกัน นะคะบางทีเรามีจริตตรงกันมีศีลเสมอกัน เราก็ไม่ได้จำเป็นหรอกค่ะว่าจะต้องคบกันแบบ ว่าต้องเป็นแฟน หรือต้องเป็นคนที่ ยึดโยงกันไว้อย่างเงี้ย แต่ให้อิสระต่อกัน คือคุยกันรู้เรื่องไปไหนมาไหนด้วยกันได้อย่างเงี้ยค่ะ ไปทานอาหารร้านนั้นนะไปเที่ยวที่นี่นะอย่างเงี้ย คือ เพราะว่าบางพลังงานนะคะ คือแบบอยู่กันมานานแล้ว คือหมายความว่าอยู่คนเดียวอะค่ะ มานานแล้ว จน ไม่ได้มองความสัมพันธ์เป็นอะไรที่หวือหวาแล้วอะค่ะ แต่แค่แบบ เข้ามา support กัน ดูแลจิตใจกันอย่างเงี้ย หรือว่าให้พลังชีวิตที่ดีต่อกันอ่าก็ไม่ว่าเพื่อนๆจะเลือกทางไหน จะคบแบบไหน ก็ให้อยู่บนพลังงานแห่งการรักตัวเองนะคะ ให้มากๆเพื่อที่เราจะได้เป็นเหมือนกับควีนถือถ้วยค่ะ ก็คือว่าพร้อมที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นด้วยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความรักที่งดงามนะคะ รักตัวเองให้มากๆค่ะ